มาสปอยอนิเมะเรื่องใหม่กัน นั่นก็คือ The Amazing Digital Circus ก่อนที่จะไปสปอยจ่ายค่าตั๋วกันมาสักหน่อย ด้วยการกดไลค์คนละหนึ่งที กดไลค์ไม่เสียตังค์นะจ๊ะ เปิดฉากมากับภาพวิดีโอเกม รูปแบบเก่า สไตล์คล้ายกับเกมมาริโอ ช่วงยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ที่ภาพของวิดีโอจะมีขนาดคล้ายกับทีวีตู้สมัยก่อน มันจะดูเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนจะเกือบจัตุรัส อ่า และมาพร้อมภาพ แปด บิตที่จะดูแตกๆ ไม่ค่อยคมและไม่ชัดเหมือนกับสมัยนี้ แต่เมื่อกล้องซูมภาพเข้าไป มันก็ค่อยๆกลายเป็นรูปแบบของยุคปัจจุบัน เปิดมาด้วยตัวละครตัวแรกคือเคน หัวหน้าคณะละครแห่งนี้ เขากำลังพูดบรรยายก่อนเปิดคณะละครของเขา บอกถึงความน่าตื่นเต้นแค่ไหนที่พวกคุณจะได้เจอที่อาจทำให้หัวใจของคุณนั้นหยุดเต้น หรือแม้แต่กระทั่งหยุดหายใจ บอกเลยว่าตัวละครบรรยายไปพร้อมกับเสียงเพลง อ่า เอาเป็นว่าทุกคนไปฟังกันเอาเองแล้วกันนะ
My name is K.
และตัวละครต่อมาคือ บับเบิ้ล ตัวละครนี้ดูคล้ายกับฟองสบู่ ทุกคนอาจจะเคยเล่นกันก็ได้นะ ออกมาจากหมวกของเคน ราวกับว่ามันคือการแสดงการเสกของนักมายากล ฉากในคณะละครล้วนแล้วมีสีสันอันสดใส และมีของเล่นมากมาย และเคนก็เริ่มพาคนดูไปดูโชว์ของเขา เริ่มจากการเปิดตัวแนะนำตัวของเหล่าคณะละครนี้ เปิดมาด้วยแกงเกิล ซูเบล คิงเกอร์ ลากาทา แจ็ค เป็นคาวบอย เอ้ย ไม่ใช่ ตัวตลกคอปโม บอกเลยว่าเพลงนี้เพลินมากๆ
Gingle and Zooble and Kinger too.
ในคณะละครแห่งนี้ยังมีดวงจันทร์และพระอาทิตย์อีกด้วย และโอ้ ตัวละครนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวตลกเลยว่าไหม แต่เธอชื่ออะไร ทำไมถึงไม่มีชื่อในเพลงเลย เอ้า ไปชนคนอื่นล้มซะแล้ว แจ็คหันไปถาม เคน ว่าแต่ว่าไอ้เจ้าตัวตลกตัวเนี้ย มันคือ เอ็น พี ซี ในนี้หรือเปล่า นายสร้างมาหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าใช่ล่ะก็ พวกเราคงต้องได้แต่งเพลงใหม่กันซะแล้วล่ะ เคนกลับทำท่าทีเหมือนตกใจ แต่จริงๆแล้วคงรู้อยู่แล้วแหละว่าเธอคือใคร เพราะมันบอกว่าดูเหมือนจะมีมนุษย์คนใหม่เข้ามาในโรงละครแห่งนี้แล้ว โอ้ ตอนนี้ตัวตลกกำลังตกใจและถามว่าตัวเองจะถอดเครื่องเล่น วี อาร์ นี้ได้ยังไง โอ้โอ้ เธอกระชากตาออกมาใหญ่เลย เหมือนว่าเธอจะติดอยู่ในโลกของเกมซะแล้ว เอ๊ะ หรือเธอตุยแล้วไปต่างโลก เอาแล้ว อนิเมะเรื่องใหม่วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เกิดใหม่ทั้งทีเป็นตัวตลกในเกมซะแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตลกกำลังบอกว่าเมื่อกี้เธอก็แค่ใส่ วี อาร์ ประหลาดประหลาดแล้วตอนนี้เธอก็ดันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเธอเริ่มเกิดความสับสนคุณคือใครกันแล้วทำไมเธอจึงถอด วี อาร์ นี้ไม่ออกลากาท่าบอกว่าให้สงบสติอารมณ์หน่อยของเล่นใหม่พวกเราเคยผ่านมันมาแล้ว เอาคนเหมือนกันเหรอเนี่ยตัวตลกก็สบถออกมาว่านี่มันเกิด อะไรขึ้นเนี่ยเคนพุ่งเข้าหาแล้วบอกว่า no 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 ในที่แห่งนี้เราจะไม่พูดคำหยาบกันพูดแบบนี้พี่ฮะหลงนึกถึงคนหนึ่งเลยพี่ก้องห้วยไร่เอิมเอ่อเอาเป็นว่าคลิปไหนที่ทำให้พี่ฮะหลงนึกถึงไปหาดูกันเองแล้วกัน <laughs> อย่าพูดนะคำหยาบนะเคนบอกว่าที่แห่งนี้คือที่มหัศจรรย์ที่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในที่แห่งนี้แต่ยกเว้นสิ่งเดียวนะก็คือคำหยาบเนี่ยทีนี้ตัวตลกก็พูดคำหยาบใส่ไม่ยั้งเลยไอ้ อาบ้า อา อาจาโอ้โหแล้วก็ขยันพูดหยาบซะด้วยสิตัวตลกถามว่าแล้วทีนี้ฉันจะออกไปยังไงอ่ะ <laughs> ออกไม่ได้สรุปแล้วต้องมาเป็นตัวตลกจริงๆเหรอออกไปไม่ได้โอ้ไม่แจ็คพูดมาว่าพวกเราติดอยู่ที่นี่มาหลายปีมากๆแล้วนะดูอย่างคิงเกอร์ดิอยู่มานานมากแล้วนะจนใครก็เรียกว่าผู้เฒ่าแล้วและใช่เขาอยู่นานจนกลายเป็นบ้าไปแล้ว <laughs> ตัวตลกกำลังทำท่าเหมือนจะเสียสติแต่เอ๊ะเธอกำลังคิดว่าหรือนี่อาจจะเป็นความฝันก็ได้ใช่มันคือความฝันแน่ๆและเธอคิดว่าถ้าเธอตื่นทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แฮะเคนพาตัวตลกไปชมบริเวณโรงละครแห่งนี้เพื่อให้เธอเริ่มคุ้นชินกับมันที่นี่เรามีเต็นท์และมันคือที่อาศัยของเธอนะตัวตลกและเราก็มีสวนมีทะเลสาบมีงานคาร์นิวัลที่บอกได้เลยว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆและมันไม่สำคัญว่ามันจะกลางวันหรือว่ามันจะกลางคืนสถานที่แห่งนี้มันเตรียมไว้สำหรับเธอคนเดียวเลยนะจ๊ะเฮ้ย แล้วเคนก็พาเธอวาร์ปมาในที่ว่างเปล่าแห่งหนึ่งและอยู่ๆมันก็พุ่งเข้ามาแล้วก็ซิดดูหน้ามันดิโอ้โหน่ากลัวจัดๆแสงสีน้ำเงินสาดส่องมาทำให้ดูบรรยากาศดูอึมครึมและดูน่ากลัวสยองแปลกๆแม้แต่ฉันที่อยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในที่ว่างเปล่าแห่งนี้ มันยังบอกอีกว่ามีดวงตานับร้อยกำลังเฝ้าดูมันอยู่ โอ้เริ่มหลอนแล้วแฮะ อยู่ๆพระจันทร์ก็พูดเคน ฉันรักเธอ แล้วคือไอ้เจ้าเคนเนี่ยมันเลิ่กลั่กมากเลยนะแถมยังบอกว่าก่อนที่แสงจันทร์จะส่องถึงเรารีบไปกันเถอะเอ๊ะมันเขินหรือมันกลัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยเคนพาวาร์ปไปวาร์ปมาจนตัวตลกของเราก็เมินเออ อ้วกออกมาอี แล้วเจ้าบับเบิลก็ออกมาเพื่อเลียอ้วกโอ้ยบอกเลยว่าฉากนี้เห็นแล้วเวียนหัวตัวตลกบอกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นทางออกนะพาไปหน่อยสิพวกคนในโรงละครต่างมองหน้าแล้วก็บอกว่ามันไม่มีหรอกนะไอ้ทางออกของเธอน่ะเพราะถ้ามันมีพวกเราก็คงออกกันไปแล้วล่ะและเคนยังบอกอีกว่าฉันว่าเธอเริ่มมีอาการหลอนแล้วนะ อาจจะเป็นอาการหลอนในโลกแห่งดิจิตอลก็ได้แต่ตัวตลกก็ยังยืนยันว่าเห็นจริงๆหลอนเธอน่ะหลอนแล้วเคนก็เปลี่ยนเรื่องไปถามชื่อเอ๊ะแล้วเธอเธอเธอชื่ออะไรโอ้ตัวตลกเริ่มสับสนและนึกไม่ออกว่าตัวเองนั้นชื่ออะไรและทุกคนที่เข้ามาในที่แห่งนี้จะไม่สามารถจำชื่อได้หรอกนะเคนจะตั้งชื่อใหม่ให้เธอเองแล้วอยู่ๆเคนก็พูดเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่กำลังร่างตัวหนังสือสัญญาอะไรสักอย่างที่พูดว่าชื่อของผมนั้นไม่ได้ละเมิดสิทธิลิขสิทธิ์บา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  มันพูดราวกับว่าถูกคีย์ข้อมูลโปรแกรมมาแค่นั้นไหนไหนมาดูกันว่าเธอจะได้ชื่ออะไรเออสซีซีฮัลโหลเฮ้ เฮ้สาบานมาว่านั่นคือชื่อของคนจริงๆนะ มันดูไม่เหมาะเหมือนกันนะเอาเป็นว่านั่นเอาใหม่แล้วกันมาหมุนกันว่าเธอจะได้ชื่ออะไรโอ้โหออกมาแล้วพรอมนี่ตัวตลกได้ชื่อของเธอแล้วเคนถามเธอเธอน่ะชอบการผจญภัยไหมความอันตรายความตายและความเจ็บปวดต่างๆและครีมเค้กชอบไหมล่ะบับเบิล shot feel ด้วยการวับกินเค้กด้วยมือของเคนไปเลยอ่ะ <laughs> เคนก็นำเสนอการผจญภัยครั้งใหม่แห่งนี้คือการจับโกแล้วมันก็หัวเราะแบบสะใจแบบแปลกๆ <laughs> โอ้หัวเราะแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พวกคุณต้องจับโกทั้งหมดทั้งหมดที่อยู่ในโรงละครแห่งนี้โกคือสัตว์ตัวเล็กที่ซุกซนเอามากๆขอให้ทุกคนโชคดีและสนุกกับการหาโกนะและเคนก็วาร์ปหายตัวไปกับหมอกควันหายไปแล้วโว้ยโอ้อยู่ๆหายไปเลย <laughs> โอ้อยู่ๆพวกกูก็มาจับซูเบิลไปโอ้แล้วพวกมันก็ขโมยปราสาทของคิงเกิลไปด้วยและดูเหมือนว่าตัวตลกพอมนี่จะยังไม่เชื่อว่านี่คือความจริงเธอคงฝันไปต่อมาแจ็คและลากาธาก็พาพอมนี่เดินไปทั่วโรงละครโอ้นั่นห้องของเธอนี่พอมนี่พอมนี่ยังคงสับสนและถามว่าทำไมพวกเธอถึงไม่หาวิธีออกจากที่แห่งนี้ล่ะก็ถ้าเธอมาที่นี่ครั้งแรกคนส่วนใหญ่ก็คงจะหาวิธีเหล่านั้นกันแต่พอเวลาผ่านไปเธอจะรู้ว่ามันออกจากสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เอาเป็นว่านะอย่าไปเครียดเลยมันจะทำให้เธอสุขภาพจิตเสียเอาเปล่าๆแจ็คมันก็พูดกวนว่าเอาเถอะน่า ยังไงซะที่นี่มันก็คือความฝันอยู่แล้วนี่จริงไหมล่ะคุณตัวตลกพอมนี่แล้วคือพอมนี่ฉันจิตหลุดไปแล้วแจ็คเตือนสติของพอมนี่แล้วก็ค่อยๆเปิดประตูห้องของคอปโมออกมาบอกได้เลยว่าห้องของคอปโมเฮ้ยสยองมากๆมีแต่รูปน่ากลัวเต็มไปหมดเลยโอ้ตัวบ้าอะไรเนี่ยตาเต็มไปหมดเลยโอ้ยเห็นแล้วขนลุกแล้วแจ็คมันก็วิ่งหนีไปก่อนใครลากาธาบอกโอ้แย่แล้วคอปโมกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความชั่วร้ายหรือเรียกว่านามประธรรมไปซะแล้วแต่ฉันว่าเคนเขาน่าจะซ่อมได้นะได้กับผีอะไรล่ะเห็นแบบนี้เป็นใครหนีก่อนแล้ววิ่งสิวิ่งวิ่งโอ้ยสิ่งนี้มันวิ่งตามไล่ล่าพอมนี่จนสุดทางพอมนี่หลบข้างทางทำให้ตัวสีดำตกลงไปข้างล่างมันเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายแล้วแจ็ควิ่งหนีมาเจอกับคิงเกอร์และแกงเกิลที่กำลังมองดูหลุมอะไรสักอย่างเฮ้ยพวกนายทำอะไรกันน่ะอ๋อฉันเจอหลุมน่ะเป็นไงบ้างคอปโมอ่ะเขาสบายดีใช่ไหมสีหน้าของแจ็คเลิ่กลั่กอีกครั้งพร้อมบอกว่าเอิมใช่และเขาก็โยนลูกบอลใส่พวกคิงเกิลตกลงไปในหลุมพร้อมกับตัวเขาที่กระโดดตามลงไปด้วย strike พุ่งชนพินบอลกันแบบเต็มๆแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยพวกโกกำลังยื่นอาหารให้กับตัวหนอนใหญ่ๆยักษ์กินดูเหมือนสถานที่ที่พวกเขาลงมาจะเป็นรังของพวกโกนะตัดมาที่พอมนี่กลับมาเพื่อช่วยลากาธาเธอบอกให้ตามเคนมาเขาช่วยฉันได้แต่แล้วเคนอยู่ไหนล่ะเธอลองเรียกชื่อ เขาดูแล้วกันขอขอโทษนะที่มีเรื่องให้เธอ ตั้งแต่ เธอมาวันแรกเลยแล้วคือเธอแบบพูดกระตุกกระตักไปมาแบบแบบแบบว่า ตัวเองก็จะพังอยู่แล้วอะยังจะมาขอโทษคนอื่นเอ้ยนี่สินะที่เขาเรียกว่ามิตรภาพ เห็นแล้วอยากจะร้องไห้พอมนี่ไล่ไปทุกที่เปิดประตูทุกบานตะโกนสุดเสียงเคนอยู่ใสวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพอมนี่ฉันเป็นคนอีสานแล้วเปิดไปก็เจอแต่ห้องประหลาดโอ้กอดอยู่ๆเธอก็เจอกับเจ้าตัวประหลาดหลายตาอีกครั้งพูดได้คำเดียวเลยเกยเธอโยวิ่งตัดมาที่พวกแจ็คกับรังของโกพวกแกกล้าดียังไงมาที่รังของข้าแล้วอยู่ๆมันก็เขมือบซูเบลเข้าไปไม่นะตัดมาที่พอมนี่เธอกำลังวิ่งพร้อมพูดว่าฉันต้องซ่อมฉันต้องซ่อมเอ๊ะกระจกไหนขอดูหน่อยสิ
ไม่น่าเชื่อ
ก่อนที่เธอกำลังจะสติแตกกับร่างกายที่เธอได้เห็นผ่านในกระจกเธอนึกขึ้นได้ว่าต้องวิ่งหนีก่อนโอ้ยแล้วเคนมันอยู่ไหนล่ะเนี่ยโอ้ประตูทางออกอยู่ๆประตูทางออกก็ปรากฏตัวขึ้นพอมนี่เปิดประตูแล้วก็เข้าไปในประตูทางออกนั้นในประตูทางออกมีประตูทางออกมีประตูทางออกและก็มีประตูทางออกตัดมาที่พวกแจ็คอีกครั้งนางพญากำลังบอกกับเราว่าในที่แห่งนี้มันมีได้แค่พวกโกเท่านั้นอยู่ๆตัวประหลาดสีดำก็ตกลงมาใส่นางพญาพูดได้เลยว่าแม่นมากเพ่ มันสองตัวกำลังสู้กัน นั่นอะไรน่ะ ก็แค่คอสโมไง เขากลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วเหรอเนี่ย เอาน่า มันไม่ได้แย่หรอก แจ็คกาว พอมนี่ ตอนนี้ก็กำลังเปิดประตูทางออกอยู่เรื่อยๆ เปิดแล้ว เปิดอีก เปิดแล้วแล้วก็เปิดมันอีก ว่าแต่นี่บานที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูเหมือนเธอกำลังจะเสียสติไปแล้ว ทางออก โอ้ไม่ เธอเปิดมาสู่ความว่างเปล่า ตัดมาที่เคนกำลังดินเนอร์อยู่กับบาเบิลและได้รับการแจ้งเตือนผ่านทางนาฬิกาว่ามีคนเข้าไปสู่ความว่างเปล่า และเขาก็วาร์ปไปที่แห่งนั้น พร้อมกับนำตัวของพอมนี่ไปจากที่นั่น แล้วนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โอ้อ่ะมันเป็นสิ่งที่ฉันทำเองนี่นะ พวกแจ็คเดินมาพร้อมบอกกับเคนว่า ตอนนี้คอปโมกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ เขาส่งคอปโมไปอยู่ห้องใต้ดิน และรักษาลากาธาจนหาย โห แล้วคือแค่พี่แกดีดนิ้วคือหายเลย <laughs> อันนี้ก็ทำอยู่ตั้งนานไม่เห็นหายเลย เคนบอกว่าวันนี้การผจญภัยนะจบลงแล้วนะ และนี่คือรางวัลโดยเชฟบาเบิลอาหารเย็นแบบดิจิตอลทำด้วยความรักเลยนะ ฉันหิวแล้วอ่ะ แต่ก็โดนขัดว่านายไม่ได้ทำอะไรเลยนะอิงเกิลพูดเสริมว่าในโลกดิจิตอลแห่งนี้เราไม่จำเป็นจะต้องกินหรือดื่มหรือนอนเลยด้วยซ้ำและใช่อาหารนี้ก็แค่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่ะทานอาหารได้ก็แค่นั้น อาหารมันคืออาหารในเกมเลยแหละ บอกได้เลย แบบแบบมันเป็นเหลี่ยมๆ มันดูไม่น่ากินเลยอะแล้วนี่พอมนี่จะกลับโลกเดิมได้ไหม หรือนี่จะคือต่างโลกที่เธอไม่มีวันจะกลับออกไปได้ The Amazing Digital Circus.